กดไลค์เป็นกำลังใจให้แด๊ดดี้ด้วยนะคะ แด๊ดดี้สู้ๆ
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
Mommy and Daddy Show Time!
Mommy and Daddy Showtime.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
Brianna's Secret Club
ในช่วง Mommy and Daddy Show Time
and Daddy Showtime.
โอ้โห พวกเรานะคะไม่ได้ทำคลิปกันมานานมาก เพราะว่ายุ่งมากเลยนะคะวันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่พวกเรานะคะ จะไปฉีดวัคซีนค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแด๊ดดี้
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้ไปฉีดกันแค่2คนนะ เราจะพาบรีไปฉีดด้วย เย้ โอ้โหนั่งได้ไหมลูก อ่ะ วัคซีนที่เราจะไปฉีดกันนะคะ นั่นก็คือ
ไฟเซอร์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะบรีเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไปนะคะ สามารถที่จะฉีดวัคซีนไฟเซอร์ได้ค่ะ แล้วก็วัคซีนนี้ดีด้วยใช่ไหมแด๊ดดี้
ใช่ครับ
เราก็เลยจะไปฉีดไฟเซอร์กันในวันนี้ค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีวัคซีนนะคะ ให้เราได้เลือกฉีดฟรีกันค่ะ เราแค่ต้องเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ ที่ชื่อว่า vaccine.gov ค่ะ เมื่อเราเข้ามาในเว็บนี้แล้วนะคะ เขาก็จะมีวัคซีนให้เราเลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Moderna Pfizer หรือว่า Johnson Johnson ค่ะ แต่เราเลือกที่จะฉีดไฟเซอร์นะคะ เพราะว่าบรีอายุ 13 ค่ะ สามารถฉีดได้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอเราเลือกเสร็จ เราก็คลิกเข้าไปที่ปุ่ม Search for Vaccine ค่ะ แบบนี้ ในเว็บไซต์นะคะ ก็จะโชว์ว่ามีที่ไหนบ้างที่มีวัคซีนไฟเซอร์นะคะ ให้เราฉีดเยอะมาก แต่เราจะหาที่ที่ใกล้บ้านเรานะคะ เราจะไปที่ไหนดีแด๊ดดี้ อันแรกหรืออันที่สองดี ที่สองไหม
Maybe
อันที่สอง
สี่หรือห้า
อาจจะไปดูก่อนนะคะ ที่อันที่ 4 หรือที่ 5 นะคะ เป็นร้านขายยาค่ะ ที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปฉีดวัคซีนกันเลยค่ะ
โอเค
ไปเล
เย
ย เย้้ ถึงแล้วค่ะ วอลกรีนนะคะ ร้านขายยาวอลกรีนค่ะ เราจอดรถกันนะคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นจะโดนฉีดยาแล้ว
ที่นี่คุณหมอบอกว่าไม่มีไฟเซอร์แต่มีโมเดอร์นาแล้วก็ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนู้น
ค่ะ
ชื่อว่า ShopRite
ตรงนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
มีไฟเซอร์
ใช่มีไฟเซอร์
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราขับรถไปที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนู้นนะคะชื่อว่า ShopRite เดี๋ยวเราไปฉีดไฟเซอร์กันค่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
โอเค
ไปเลย แต่ละที่นะคะ เขาก็จะมี วัคซีนที่แตกต่างกันนะคะ เขาบอกว่าไฟเซอร์ที่นี่หมด ให้ไปฝั่งนู้นนะคะ ค่ะ ถึงแล้ว เราถึงแล้วนะคะที่ ShopRite ใช่ไหมแดดดี้
ShopRite ใช่ครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเขาจะฉีดวัคซีนกันให้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ แล้วก็ร้านขายยา
นู่นเพราะว่า vaccine inside today
คือแบบ นี่เขาบอกวัคซีน Inside Today นี่ มันง่ายมากเลยนะคะ นี่ฉีดกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเลย ตื่นเต้นไหม
<laughs> ตื่นเต้น
บรีตัวแข็งเหงื่อแตกเลยนะคะ แดดดี้ตื่นเต้นไหม
อืมตื่นเต้นนิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะ แม่พึ่งก็นิดหน่อย เคยฉีดวัคซีนมาแล้วก็โอเคนะคะ แต่วัคซีนนี้ตื่นเต้นมาก <laughs> เป็นพิเศษนะคะ Welcome to our family อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ เราไม่ได้มาซื้ออาหารนะคะ เรามาฉีดวัคซีนค่ะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ค่ะ pharmacy เดี๋ยวเราสอบถามนะคะว่าทำยังไงนะคะ เราต้องกรอกแบบฟอร์มก่อนนะคะ ก่อนที่จะได้ฉีดวัคซีนค่ะ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
<laughs> แต่ก่อนที่จะตื่นเต้นนะคะ อยากจะบอกว่า ต้องกรอกแบบฟอร์มเยอะมาก
<laughs>
ก็หลายหน้าอยู่นะแดดดี้
สามโอเคใช่สามนาครับ
สามหน้าใช่ไหม แดดดี้สู้ๆ
เออ <laughs> ครับ
ภาษาอังกฤษ แดดดี้
ใช
กรอก่แทนแม่พึ่งเลยนะคะ ที่ฉีดวัคซีนนะคะ อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตจริงๆด้วยค่ะ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลยนะ เลือกเอาซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านขายยาใกล้บ้านได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เรากรอกแบบฟอร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปฉีดวัคซีนกันแล้วไฟเซอร์นะคะ ปลอดภัยสำหรับอายุตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไปนะคะ เข้าทางนี้หรือเปล่า
โอเค อืม
แดดดี้บอกว่าจะเป็นคนไปฉีดวัคซีน
Actually, let me sit.
คนแรกนะคะ ใช่ไหมแดดดี้ คนแรกดี อ๋อ นั่งตรงนี้เลยใช่ไหม
I think, yeah.
อ๋อโอเค การฉีดไฟเซอร์นะคะ จะต้องฉีดทั้งหมด 2 เข็มนะ วันนี้เราฉีดเข็มแรกก่อน
ครับ
แล้วอีก 3 อาทิตย์ใช่ไหมแดดดี้
สมาธิครับ
เราก็จะกลับมาฉีดเข็มที่ 2 นะคะบรี ฉีด 2 เข็มเลยนะ
หนูจำได้หนูเคยฉีกตรงนิ้วตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าคัพเค้ก
สำหรับ กาด
กัด
เจ็บไหม
แล้วนิ้วหนูแบบว่า
บวมเลย
พอง
ใช
ใหญ่มาก
่ อ๋อ หลังจากนั้นเลยกลัวการฉีดยาปะ
ใช่ ไม่ไม่อะค่ะ
เฉพาะตรงนิ้วปะ
แล้วตอนนั้นหนูก็ไม่ร้องไห้ตอนแรก แล้วก็พอออกจากตึกนะคะ หนูก็ร้องไห้
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แดดดี้ตื่นเต้นไหม
อืมไม่ครับ
สบายอยู่แล้วเนาะ
ใช่
สบายสบาย
ไม่โอเค
พอเราฉีดวัคซีนเสร็จนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่แมสแล้วเนาะ
ครับ
โอเค คุณหมอมาแล้ว ฮัลโหล Hello สวัสดีค่ะ
All right. First shots for all of you, right?
Yep.
First shots, yes.
All right, and we're getting Pfizer. That's why we want it perfect.
Yes.
Yep.
And then what arms do you guys want to get the vaccines in?
Oh,
Maybe left versus the
left.
Left.
right-handed.
Yeah, it's probably going to be sore for a few days.
Okay.
Okay.
I have vaccine cards for everyone. Your guys' information's at the top. Information about the shot is right here. Flip it over. Reminder for when you come back for your second appointment, okay?
Okay, great.
Okay, thank you.
When you come back, just bring those cards with you. We make the appointments for you, so it's going to be same time you guys came in today. Did you put an email address on the forms that you filled out?
I did. Did you put it on
Yeah, I did.
Okay.
Perfect.
Yep.
So we'll send that email address an email.
Uh-huh.
It'll just tell you the date, the time. It'll send you all the paperwork you had to fill out when you got here. You can fill it out ahead of time. It saves you a little bit of time when you get here, okay?
Cool, cool. Yeah, I'll do that.
All right, you wanted to go first.
I'll go first.
Roll that sleeve up over your shoulder.
Okay.
กดไลค์เป็นกำลังใจให้แด๊ดดี้ด้วยนะคะ
And then just relax this arm right by your side. You want it to be as loose as it can be. Perfect. Anyone in the family ever had a reaction to a vaccine before?
No.
แดดดี้สู้ๆ แดดดี้สู้ๆอู้
All right.
Oh,
Yeah.
All good. Not too bad,
ไม่เจ็บ
เจ็บไหม
right?
ไม่ไม่ไม่
ไม่เจ็บ โอเค good job Daddy.
<laughs>
That was it.
It's okay.
Now your turn.
That's it.
My turn next?
<laughs> Yes.
Yeah.
Oh no!
<sighs>
Oh no!
Go.
Oh no!
บีบอกว่า
We'll get it over with. It'll go real quick, I promise.
Yeah บีบอกว่าฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้บรีด้วยนะคะ
<laughs> I don't wanna look.
Don't look, just stay nice and relaxed, okay?
It really didn't hurt.
โอเค
Oh, I don't like this.
สู้ๆค่ะบ รี บีหันหน้ามานี้เออเสร็จแล้ว
All good.
Good job.
Oh, that wasn't so bad.
There you go.
เก่งมากค่ะ Good job. โอเค now my turn.
Oh, now I'm getting a little shaky.
It's okay.
You're just so excited that it's over.
But that didn't hurt so much.
ตามไม้พึ่งแล้วนะคะ ฉีดวัคซีนเข็มแรกไฟเซอร์ค่ะ
That was probably better than like the testing to see if we have
There you go.
โอ้
COVID.
ไม่เจ็บเลย
Leo.
Thank
<laughs>
You're welcome.
you.
All right. Just move your arms a lot today.
Oh, thank you so much.
That way they won't hurt as much tomorrow. If you guys haven't had COVID, might have a little bit of a headache, feel a little tired tomorrow, but other than that, you should feel just fine.
Okay.
And then we need you to hang out in the store with us for about 15 minutes just to make sure everyone's feeling okay, okay?
Okay.
Okay, great, great.
Thank you very much.
You're welcome.
Thank
Thank you
Thank
you.
guys.
you. โอเคค่ะ หลังจากที่เรานะคะ ฉีดวัคซีนเสร็จคุณหมอนะคะ บอกให้เราอยู่ที่นี่รอก่อน รอดูอาการก่อน 15 นาทีนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม คุณหมอบอกว่าอาจจะปวดแขนนิดนึง แต่ก็ไม่เยอะนะคะโอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวเรารอ 15 นาที แล้วเราก็ค่อยกลับบ้าน โอเค เป็นยังไงบ้าง ถามความรู้สึกก่อน เจ็บไหม
ตอนแรกหนูนึกว่าจะเจ็บมากกว่าแบบว่าที่ test โควิดใช่ไหมคะอันนั้นน่าจะเจ็บกว่านี้ค่ะ
เพราะมันยัดเข้าไปข้างในเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บ
เดียว
มันอาจจะรู้สึกเหมือนเข้าไปนิด
ไม่เจ็บ
นิดนึงนะ
like โอ้เสร็จแล้วโอ้
เสร็จแล้วเพราะ
ใช่
ไม่รู้
ฉะนั้นน้องๆนะคะคนอื่นที่ฉีดวัคซีนตัวอื่นก็ไม่ต้องกลัวเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้
ใช่ครับ
ก็
น่าจะเพราะว่าเข็มเล็กด้วย
ใช่แล้วคุณหมอมือเบามากนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะโอ้โหได้มาฉีดวัคซีนไกลถึงอเมริกาเลยนะคะโอเคค่ะไปแล้วค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเป็นห่วงค่ะบ๊ายบาย
ใช่
ตอนนี้นะคะเราก็กลับออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ปวดไหม
แขนปวดนิดนึงแค่นิดนึง
ตึงๆใช่ไหม
ตึงๆใช่ค่ะตึงตึง
ตึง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 
ตึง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 
แต่ก็ปกตินะไม่มีอาการอะไรใช่ไหมคะเขาก็เลยให้เรากลับบ้านได้
ใช่ ใช่ค่ะ เย
เย้้
Brianna.